พีพีคะวันนี้มาในฐานะ
ครับ ก็เราต้องแบบว่าเปลี่ยนมาดไหม ครับผมก็อ่ะ ครับวันนี้ก็มากับ Color Culture นะครับผม X กับ Sesame Street ครับ ก็เป็นครั้งแรกของทางแบรนด์ Color Culture เลยที่ได้ X กับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกครับผมที่เราก็รู้สึกว่าเราดีใจมาก ๆ ที่เราได้ตัว character ต่าง ๆ ของทาง Sesame Street เนี่ยมา collab กับทางแบรนด์เสื้อผ้าของพี่ด้วยครับ
เป็นไงทำไมถึงได้ไป X กับ
คือจริงๆด้วยคอนเซปต์ของทาง Color Culture อย่างเงี้ยนะครับผมก็อย่างที่อย่างตามชื่ออยู่แล้วคือ Color คือสีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้แบรนด์ที่มีสีสัน แล้วก็มีความ matching ลงตัวกับเสื้อผ้าของเราด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้เป็นตัว Sesame Street มาครับซึ่งอยากจะเห็นเลยที่ทุกคนเห็นว่าแบบเอ้ยความสีสันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเยอะมากๆครับ
สีสันเยอะก็จริงแต่ว่าเมื่อกี้เราบอกสีฟ้ามีตัวเดียวในโลก
อะไรนะครับ
สีสันเยอะแต่บอกว่าสีฟ้ามีตัวเดียวในโลก
สีฟ้ามีตัวเดียว เราจะทำแบบหลายเหมือนกันหลายตัวไม่ได้
อยากถามถึงความทรงจำของพีพีกับSesameStreet ว่ามันแบบมีความผูกพันยังไงบ้าง
ได้ครับ ก็จริงๆ คือดูตัวทั้งตัวการ์ตูนเลยเนี่ยของทาง Sesame Street มาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วครับผม แล้วก็จริงๆ อย่างตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ พี่ก็มีเก็บไว้บ้างนะครับ หลายๆ ตัวอยู่หลายๆ character ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาเป็นแบบ ต่อปีต่อปีอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาก็จะแบบไม่เหมือนกันสักปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จริงๆ พอได้คอนเซปต์นี้มากับ Color Culture เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากจะทำตัว Sesame Street ให้มันเป็นดูเป็นแบบในแบรนด์ของเราด้วย มีความเป็นแบรนด์ของเราด้วยลงไปด้วย
มี character ไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหม
ก็น่าจะเป็นตัวเอลโมอย่างเงี้ยครับที่ทุกคนแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาจับมากๆเพราะว่าจริงๆตุ๊กตาเนี่ยแบบนุ่มมากๆ เปรียบเสมือนแบบสัมผัสผิวกาย
จับแล้วเหมือนจับพีพีอย่างงี้จับแล้วเหมือนจับพีพี
ฮะ เหมือนเอาพี่ๆไปกอด
เออ
รับสองตัวก็ได้พวงกุญแจก็มีเออ
แล้วอย่างพีมีตุ๊กตาเน่าที่บอกว่าเก็บไว้ไหมคะเป็นแบบ
ส่วนใหญ่จะเป็นหมอนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมตุ๊กตาอาจจะขาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีหมอนแบบหมอนเน่าอะไรอย่างเงี้ยที่เก็บไว้ที่บ้านก็มีครับผม
เอากลับมาบ้านแล้วเอากลับมาบ้านแล้ว
อะไรนะคะ ไม่รู้อะพี่ หมอนมันก็ทำมาจากแบบ เส้นใยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนความรัก ยังไงอะเราไปไงต่อ
จริงๆครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบColor Culture ของเรามีการทำ collab ใช่ไหม
ใช่ครับผมจริงๆก็เป็นครั้งแรกของทางแบรนด์เลยครับที่จะมีการ collab กับทางแบรนด์อื่นๆเข้ามาครับผมก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีเป็นทางแบรนด์ Honda อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าครั้งนี้เป็นทาง Color Culture เองนี่แหละที่อยากจะ collab กับแบรนด์ Sesame Street ครับ
อยากรู้ในฐานะแบบ CEO ท่านหนึ่งประธานท่านหนึ่ง work กับตรงเนี้ยยังไงบ้างยากไหม
ที่จริงแล้วฉันเป็นประธานบริษัท
เออ
ฉันแบบจะเล่นละครคุณธรรม ครับผมก็ค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็จริงๆมันต้องผ่านการ approve หลาย ๆ อย่างมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆโปรเจกต์เนี้ยพี่ตั้งใจจะ launch ตั้งแต่ประมาณกลางปีแล้วครับผมแต่ว่าด้วย ตัวแบรนด์ที่มันต้องไป collab กับทางSesame Street ด้วยอะไรเงี้ยการ approve มันเลยนานนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้มาลงตัวพอดีนะครับผมที่เดือนนี้ครับ October ครับผม
เราแบบ เหมือนเรียกอะไร มีส่วนตัดสินใจทุกขั้นตอนหรือเปล่าคะ
ก็พยายามจะลงไปทุกๆขั้นตอนแหละครับผมก็คือพอมันเป็นแบรนด์ที่ตัว Color Culture เนี่ยก็เปิดแบรนด์มาได้เกือบ 2 ปีแล้วครับผมก็ตัวพีเองพี่ก็ไม่อยากจะลงไปทำในทุกๆขั้นตอนของทุกๆสินค้าตัว Product อะไรเงี้ยครับผมเพราะว่า passion ของเราส่วนหนึ่งด้วยก็คือแบบการที่เราได้ทำงาน ที่ได้แบบเหมือนเอา passion ของเราลงไปในเสื้อผ้าที่เราอยากจะขายด้วยครับ
อนาคต product จะเพิ่มขึ้นอีกไหมเพราะเมื่อกี้มีกระเป๋าเพิ่มขึ้นมาด้วยอะไรด้วย
ก็จะมีบ้านสำเร็จรูปเป็นโครงการหมู่บ้านต่างๆคอนโดมิเนียมอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ บริษัทจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายในปีหน้า
ทุกคนเตรียมซื้อหุ้นได้เลยเนาะ
ทุกคนเรียนซื้อได้เลย
มหาชนแน่นอน
มหาชนละ
พี่อยากรู้ว่าคอลเลคชันเนี้ยค่ะมันมีอะไรที่แบบว่าแฟนๆสามารถแบบจับจองกันได้บ้าง
ก็จริงๆมันจะมีสินค้าหลายๆอย่างครับผมก็จะเป็นทั้งตัวตุ๊กตาอย่างนี้เลยมีเสื้อยืดที่ใส่ให้น้องตุ๊กตาด้วยครับผมก็อันนี้เป็นเสื้อยืดที่มาจากคอลเลกชันแรกของทาง Color Culture ครับแล้วก็ยังมีพวงกุญแจอีก3แบบกระเป๋าเสื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด2สีนะครับก็สามารถไปดูกันได้แล้วก็มาดูกันได้ที่นี่เลยสยามเซ็นเตอร์ครับหรือว่าจะไปซื้อบนเว็บไซต์ก็ได้ครับ
ที่นี่มีให้ถึงวันที่เท่าไหร่ยังไง
แป๊บนึงนะพี่
31
เอแคร์
31
จ้า31ซ้อมเยอะไงช่วงนี้ซ้อมเยอะอาจจะมีเหนื่อยบ้างครับผม วันที่31ครับก็สามารถมาดูกันได้ครับผมแล้วก็หลังจากวันที่31จะไปขายที่ไหนต่อยังไงเนี่ยก็รอติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของทาง Color Culture ครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าแย้มๆว่าเดี๋ยวมีอนาคตมีเปิดตัวอะไรอีกเร็วๆนี้เลยแบรนด์เรา
ใช่ครับก็จะมีคอลเลกชันต่อมาเรื่อยๆครับผมคือทางเราก็พยายามจะทำคอลเลกชันให้มันต่อเนื่องต่อเนื่องไปทุกๆ season อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถไปติดตามดูกันได้ครับที่เว็บไซต์ของทาง Color Culture ครับ
พี่โอเคไหมเอ้ยเขาเรียกว่าวันนี้มีความสุขไหมกับการที่แบบแบรนด์เราเปิดตัวเยอะมาก
ดีใจนะครับดีใจจริงๆแบบเหมือนเราทำแบรนด์นี้ขึ้นมาจริงๆมันเกิดจาก passion ส่วนตัวของพี่เองนี่แหละที่พี่อยากจะทำเสื้อผ้าใส่เองอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนตอนนี้มันเดินทางมาถึงแบบเราได้ collab แล้วกับทาง Sesame Street แล้วก็จริงๆมีแฟนๆเนี่ยมาให้กำลังใจเยอะมากครับผมแล้วก็สินค้าเรานอกจากแฟนๆที่ซื้อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีแบบลูกค้ากลุ่มอื่นๆที่ซื้อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนที่เห็นแบบผ่านทางช่องทางแบบโซเชียลมีเดียต่างๆมาซื้ออะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับผมที่เหมือนสินค้าของเรามีแบบทุกคนชื่นชอบแล้วก็อยากจะได้ไปครับ
เดินไปไหนมาไหนแอบมีไหมว่าแบบว่าแฟนๆใส่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะคะจริงๆแบบบางครั้งไป fan meeting อะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่แฟนๆเรานะครับแต่หมายความว่าเขาใส่เสื้อ Color Culture เหมือนกันที่เราเห็นอะไรเงี้ยบางประเทศอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจมากที่แบบเหมือนสินค้าเราแบบคนเอาไปใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีความสุขที่จะได้ใส่มันด้วยครับ
มันนอกจากจะมีแบบส่วนมากเราจะเป็นคอลเลคชันเสื้อยืดใช่ไหมแต่ปกติไลฟ์สไตล์พีพีคือความแซ่บไงแฟนๆอาจจะอยากได้เจอความแซ่บแบบนั้นจะมีโอกาสคอลเลคชันแบบนั้นออกมาบ้างไหม
ไม่ทางแบรนด์มันเป็นแบบว่าดูน่ารักน่ารักไงแต่ว่าถ้าอยากจะแซ่บอะไรเงี้ยก็ ส่ง feedback มาก่อนแล้วเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวว่ากันครับผม
จะได้แต่งตัวแซ่บตามพีพีเลย
ได้ครับ
ฝากแฟนอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เป็นColor Culture X Sesame Street นะครับผมสามารถมาดูกันได้นะครับที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 นะครับผมตุลาคม แล้วก็ยังไงรอติดตามนะครับคอลเลคชันถัดๆไป หรือว่าจะไปเปิดตัวสินค้าใหม่ๆที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย ก็ติดตามได้ที่ www Color Culture นะครับผมแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียของทาง Color Culture ทุกช่องทางครับ
อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เบลอๆไปซ้อมคอนกับเพื่อนมาเป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนใช้เยอะอ่ะ เพื่อนใช้งานหนักมากเลยช่วงเนี้ยเพื่อน หาเพื่อนให้เต้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรบ้าง
เพื่อนก็ทำหลายอย่าง แต่ช่วงนี้เพื่อนตั้งใจมากครับผมช่วงนี้เพื่อนเหนื่อยมากแล้วก็เครียดมากก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วย เพราะว่าเพื่อนต้องการกำลังใจอย่างหนักหน่วงครับผม
ตอนที่เขาแบบมาดึงเราว่าแบบให้ไปช่วยขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยเขามาใน way ไหน
ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะขึ้น พี่คิดไปเองหรือเปล่า
เราอาจจะแค่ไปสอนเขาเต้นอย่างนี้หรือเปล่า
อะไรนะครับ
เราอาจจะแค่ไปสอนเขาเต้นก็ได้
เต้นได้พอกันแหละพี่ เขาเหนื่อยเขาเหนื่อยช่วงนี้เขาซ้อมเยอะครับผมแล้วเขาก็เครียดเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของเขาด้วยครับผมแล้วก็เขาตื่นเต้นมากๆเขาอยากจะทำมันพี่ว่าจริงๆมันคือความฝันของเขานะหมายความว่าศิลปินหลายๆคนก็มีความฝันว่าอยากจะทำคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยจนวันเนี้ยบัตรเขาโซเอาไป2รอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออดีใจกับเขาด้วย แล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้เขาละกันครับผมอย่าลืมไปดูกันที่Tempo ครับ Tempo Concert ครับผมซับจมูกนิดนึง
ซีเขากดดันมากไหมเหมือนเขาตั้งใจมากเลยคอนเสิร์ตครั้งนี้อะพีพี
อะไรนะครับ
เขากดดันมากไหมรู้สึกเขาตั้งใจมากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เราพีรับได้ไหมว่าเออรู้สึกว่าเขาช่วงนี้เขารู้สึกจะกดดันอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็พยายามแสดงออกแหละว่าแบบเหมือนเขาไม่ได้แบบเครียดมากอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆพี่ว่าเขาคงกดดันมากๆแหละเหมือนแบบช่วง fan meeting พีอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ก็รู้สึกว่าเออมันก็กดดันจริงๆเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ เราก็ยังอยากทำงานแบบของเราออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผมพี่เชื่อว่าแบบเขาก็คงกดดันครับ
อืมเขามีมาระบายหรือมีปรึกษาอะไรเราบ้างไหมในฐานะที่เรามีประสบการณ์ก่อนหน้าในการมี fan meeting เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เขามีก่อนหน้าหนูเองไง
เออก็มี
ก็พี่ว่าจริงๆเขาไม่ได้มาปรึกษาเราครับผมเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนเขามีอะไรเขาไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเขาคงไม่อยากให้คนรอบตัวเขาเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามีไปช่วยออกไอเดียแชร์อะไรกับเขาบ้างไหม
ก็จะมีในส่วนของชุดยาว10 เมตร
คาดหวังแล้วคาดหวังแล้ว
แล้วก็ได้ แล้วก็โหนตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้ได้หรือเปล่า
ซีนใหญ่นะเราอะ
ซีนใหญ่ตลอด
ซีนใหญ่นะเรา
แล้วก็
ให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ปีให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ก็ ทุกครั้งที่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ มีอะไรที่จะช่วยเขาได้พี่ก็ช่วยทั้งหมดนะครับผมอยากจะได้อะไรหรืออยากจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับแล้วก็ พี่ว่าจริงๆจริงๆบิวกิ้นเขาเก่งอยู่แล้วครับยังไงพี่ว่ายังไงงานนี้ก็ต้องออกมาดีมากๆแน่นอนครับ
ภูมิใจในตัวเพื่อนไหม
ภูมิใจในตัวเพื่อนมาก เพื่อนน่ารักครับ
อ่าภูมิใจตัวเองด้วยไหม
นิดหน่อยแต่ภูมิใจในตัวเพื่อนมากๆครับ
นอกจากคอนเสิร์ตแบบว่าพีอัปเดตนิดนึงว่าแบบว่าพีอาจจะมีละครหรือซีรีส์ให้แฟนๆได้ดูในปีหน้าใช่ไหม
ก็มี แต่ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ขอไปคุยให้เรียบร้อยก่อน
ตัดสินใจรับแล้วใช่ไหมสำหรับปีหน้า
ตัดสินใจรับแล้วกลับมารับกลับมาเล่นให้ก็ได้
อ่า
อันนี้มันห่างหายไปนานมากเลยใช่ไหมคะ
นานครับนานพอสมควรครับผมประมาณ 2-3 ปีแล้วครับที่ไม่ได้มีงานแสดงเลยครับผมก็จริงๆเราออกมาโฟกัสงานเพลงใช่ไหมครับก็ใกล้จะจบอัลบั้มแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากจะมีงานแสดงสักงานหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำงานแสดงแล้วครับ
จะเป็นแนวไหนนะที่เราจะได้เห็นพีกันสำหรับ
ก็จะเป็นสายลับ
อ่าเอาจริงละนาตาชาโรมานอฟจะต้องมาละ
น่าจะใช่ เป็นสายลับหรือเปล่าไม่รู้ครับผมก็เป็นแนวไหนหรือเป็นยังไงอะไรยังไงจะเป็นแบบเล่นกับใครอะไรเงี้ยรอติดตามเหมือนกันครับผมคิดว่าเดี๋ยว
มาหรือยัง
อะไรนะฮะ
ณเดชน์ต้องมาหรือยัง
พี่ณเดชน์หนึ่งพี่หมากหนึ่ง
อ่า
หรือเปล่า
เออ
ไม่รู้พูดไปก่อน พี่ณเดชน์อ่ะพี่ณเดชน์ไม่มาสักทีอ่ะขนตุ๊กตาติด
แต่แฟนคลับก็อยากเห็นพีกับบิวกิ้นอยู่นะในการมีผลงานคู่กันในละครหรือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ พี่ก็ไม่รู้พี่หนุ่มเขาอยากเล่นกับพี่หรือเปล่าล่ะ คิวเขารัดตัวไงช่วงนี้เขาเป็นแบบหนุ่มฮอตอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างตัวพีจะมีเพลงออกมาไหม
มีครับมีครับก็จะเป็นอีกซิงเกิลใหม่พีน่าจะประมาณต้นปีหน้านะครับผมน่าจะ ใกล้แล้วครับช่วงนี้ก็อยู่ใน process ที่เรากำลังทำการบ้านกับเพลงใหม่อยู่ครับ
ซิงเกิลอ่ะซิงเกิลเขาของเขาที่เพิ่งปล่อยไป Daily Magic หนึ่งคอมเมนต์สำหรับ
Daily Magic
Daily Magic อ่ะ
เพราะครับเพราะเป็นเพลงแบบฟังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาตั้งใจมากนะครับสำหรับซิงเกิลนี้ Daily Magic อะไรเงี้ยเขาเครียดมากๆเพราะว่าจริงๆพีได้มีโอกาสได้ฟังเวลาเขาประชุมอะไรอย่างเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างจะจริงจังกับงานเพลงของเขาทุกๆงานอะไรเงี้ยครับผม
นางเอก MV เขาก็ทุกคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
พี่เจสซี่ ครับ
สำหรับนางเอก MV พี่เจสซี่เป็นไงบ้างพี่
ก็ตั้งแต่ทำ MV พี่เจสซี่ยังไงอ่ะเดี๋ยวหนูต้องทักไปหาพี่เจสซี่แล้วล่ะ
อ่า ทักไปว่าไง
อยู่กับบิวกิ้นสนุกไหมอะไรอย่างงี้ครับผมพี่ว่าจริงๆทุกๆงานเขาก็พยายามจะหาเคมีใหม่ๆแหละครับให้งานของเขาดูมีความสดใหม่ตลอดเวลามีความ fresh ตลอดเวลาด้วยครับ
แต่เพลงนี้ของเบกเขาก็ได้ทีมงานทำเพลงที่แบบว่าระดับต่างประเทศเลยนะมือกลองมืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างอะมี
ก็ได้
เป็นความกดดันของเขาในการทำเพลงนี้
ของเราเหรอ
แค่ของ
ของเขา
กินเนี่ย
พี่ว่ากินคือบิวกิ้นเขามี passion ด้านเพลงมากๆครับผมเขาพยายามจะ blend in ความเป็นตัวเขาเข้าไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเหมือนแบบอย่างที่พี่บอกกันเลยว่าจริงๆแล้วแบบ แม้กระทั่งการเลือกมือกลองมือเบสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย element ต่างๆในเพลงทั้งตัวเพลงและตัว MV ของเขาเนี่ยบิวกิ้นก็จะเป็นคน input ข้อมูลทุกอย่างลงไปทั้งหมดครับผมแล้วก็พยายามจะสร้างงานออกมาให้มันดูมีความพิเศษขึ้นทุกครั้งทุกครั้งครับ
อย่างพี่กิ้นเขาหาเคมีใหม่ๆ การพีในเพลงหน้าจะมีเคมีใหม่
เออ
พี่ณเดชน์หนึ่ง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาอีกแล้วพี่ณเดชน์ณเดชน์ช้อยแรกเลยนะ
พี่ณเดชน์หนึ่ง
พี่หมาก
ดิวยังจ๊ะ
อะไรนะ
ดิวยัง
ดิวแล้วเขาไม่ตอบสักทีเนี่ย
อยากรู้ว่าตอนเจอพี่ณเดชน์เป็นยังไง
ก็พยายามจะหาเนี่ยแหละครับเคมีใหม่ๆทุกๆงานนะครับผมก็อย่างล่าสุดกับพี่นายณภัทรครับ
แล้วอย่างตัวเพลงมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
เออ เออทีมทำเพลงจะมาแบบว่าเพิ่มใครมาเพิ่มเติมอีกไหม
ก็จะมีออก step มากขึ้น
อ่า
เร็วขึ้นบ้างอะไรบ้างเปลี่ยนชุดเยอะ
ไฟบอยก็แรงแล้วนะ
ๆอะไรนะครับ
ไฟบอยก็เยอะแล้วนะเพลงใหม่จะแรงกว่าไฟบอยเหรอ
แรงกว่า10 เท่า
ว้าว รอได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวพาดหัวข่าวกันแล้วคนคาดหวังละ
รอได้เลย คาดหวังกัน
พูดไปก่อนพูดไปก่อนครับผมอยากจะทำให้มันแบบดีขึ้น10 เท่าไงเออ
โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ